สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลกันหน่อยค่ะเรื่องของอาการปวดหลังว่าเวลาเราปวดหลังแต่ละจุดเนี่ยจะบ่งบอกถึงความเสี่ยงของโรคต่างๆอย่างไรบ้างในขณะเดียวกันนะคะจะพามาติดตามกลโกงของมิจฉาชีพที่ใช้วิธีการส่ง SMS หลอกทำงานแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีงานให้ทำพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน ฉลองครบรอบ 111 ปี ออมกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 111 ล้านบาท ฝากตั้งแต่ 1 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม 2567 ออกรางวัลวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ รางวัลที่ 1 มูลค่า 111 ล้านบาท
เรื่องดีๆทั่วไทยพบกับดีดี้อันธิยา ที่จะพาไปชมอาชีพสุดปังทำแล้วรวย ชี้เป้าของดีของเด็ด เรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะเอาใจคนรักอาหารเหนือ จัดเต็มสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมทั่วไทย รวมสุดยอดคนดีต้นแบบเพื่อสังคม พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า รวบรวมเรื่องราวดีๆระดับคุณภาพทั่วไทยมาฝากกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงอาการปวดหลัง หลายคนคงจะนึกว่าเป็นอาการของคนแก่ใช่ไหมคะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าอาการปวดหลังเนี่ยเกิดขึ้นได้กับคนในทุกเพศ ทุกวัย ซึ่งมีสาเหตุที่แตกต่างกันค่ะ ลักษณะของการปวดรวมถึงจุดที่ปวดเนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ถึงความเสี่ยงของโรคต่างๆ ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราจะมีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมว่าปวดหลังบริเวณจุดไหนบอกถึงความเสี่ยงของโรคอะไรบ้าง นอกเหนือจากนี้ยังจะมีรายละเอียดในเรื่องของยาคลายเส้นมาฝากกัน เพราะเวลาที่มีอาการปวดหลังปวดไหล่ยาคลายเส้นอาจจะเป็นคำตอบแรกของใครหลายๆคน ลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันเลยค่ะ ปวดหลังไม่ใช่อาการที่จะเกิดเฉพาะกับผู้สูงอายุนะคะ เพราะอาการปวดหลังเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งแต่ละบริเวณที่ปวดนั้นก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นโรคอะไรดังนี้ ปวดตามแนวกระดูกสันหลัง หากมีอาการปวดกลางหลังก็อาจจะไล่ตั้งแต่บนลงล่าง แต่เป็นบริเวณกลางหลังพอดิบพอดี สันนิษฐานได้ว่าเกิดอาการผิดปกติขึ้นกับกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูก หรือเอ็นยึดระหว่างกระดูกสันหลัง เกิดจากการก้มๆเงยๆยกของหนัก หรือมีอาชีพที่ต้องถือของหนักๆอยู่นานๆ เช่น ช่างภาพ คนงานก่อสร้าง ผู้ใช้แรงงานที่ต้องถือของส่งของหนักๆไปตามที่ต่างๆเป็นต้นหรืออาจเป็นพนักงานที่ต้องนั่งทำงานอยู่ในท่านั่งเดิมๆเป็นเวลานานแล้วไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถ ปวดหลังช่วงบนใกล้กับไหล่ลำคอท้ายทอย ปกติแล้วถ้าหากมีอาการปวดในบริเวณดังกล่าว มักจะเกิดจากการนั่งทำงานในท่าที่ไม่เหมาะสม หรือในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมค่ะ เช่นโต๊ะทำงานและเก้าอี้ทำงานไม่สัมพันธ์กับสรีระร่างกาย จึงทำให้การจัดระเบียบร่างกายท่านั่งในการทำงานผิดปกติ เช่นอยู่ในท่ายกไหล่ตลอดเวลา จะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยบริเวณตั้งแต่หัวไหล่ กล้ามเนื้อช่วงหลังตอนบน ไปจนถึงไหล่ใกล้กับต้นคอได้ กล้ามเนื้อหลังช่วงกลางด้านซ้ายขวา ส่วนนี้เป็นกล้ามเนื้อหลังที่อยู่ถัดไปทางด้านซ้ายหรือขวาจากช่วงกระดูกสันหลัง อาจมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุจากการออกกำลังกาย เล่นกีฬา การขยับร่างกายผิดท่าในจังหวะอันรวดเร็ว จนเกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบ หากมีสาเหตุจากปัจจัยเหล่านี้อาการปวดก็จะค่อยๆดีขึ้น เมื่อพักการใช้งานกล้ามเนื้อส่วนนั้นสักระยะ ปวดหลังช่วงล่าง หลังช่วงล่างเป็นบริเวณหลังที่อยู่ตั้งแต่ช่วงระดับสะดือลงไป อาจจะยาวไปจนถึงสะโพกหรือต้นขา มีอาการทั้งปวดปวดหายหายเป็นพักๆ หรือปวดอย่างต่อเนื่อง ก็มีสาเหตุอาการปวดหลายประการค่ะ ตั้งแต่อายุที่สูงขึ้น น้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน ขาดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน ทำอาชีพที่ต้องยกของหนัก หรือเล่นกีฬาที่ใช้หลังมาก เช่น มวยปล้ำ โรคกระดูกพรุน รวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องรับน้ำหนักของลูกในครรภ์หลายเดือน ปวดหลังบริเวณเอว บริเวณที่ปวดจะอยู่บริเวณเอว ซึ่งค่อนไปทางด้านหลังเล็กน้อย มีสาเหตุคล้ายกับอาการปวดหลังบริเวณอื่นๆ ตั้งแต่การใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นหนักจากการยกของหนักเป็นเวลานาน การออกกำลังกาย หรือการเล่นกีฬาที่ใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมากๆ เช่นกอล์ฟ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ การตั้งครรภ์ รวมไปถึงสภาพจิตใจซึมเศร้าที่ส่งผลถึงต่อความตึงเครียดของกล้ามเนื้อที่ขาดการยืดหยุ่น อาการปวดหลังที่เกิดจากการอักเสบของกล้ามเนื้อ โดยอาจเกิดจากการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นมากเกินไป หรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจจะหายได้เองถ้าหากงดการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นสักพัก หรือมียาทาภายนอกที่ช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ แต่หากมีอาการปวดหลังที่พ่วงด้วยอาการอื่นๆ ดังต่อไปนี้ก็ควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดค่ะ มีอาการปวดที่เดิมๆอย่างต่อเนื่องมากกว่า 6 สัปดาห์ปวดมากจนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ อาการไม่ทุเลาลง ปวดแบบเจ็บแปลบๆจี๊ดๆเหมือนกับเข็มจิ้ม ปวดร้าวยาวลงไปจนถึงต้นขา จนอาจมีอาการขาอ่อนแรง ปวดปลีน่องจนทำให้เดินลำบาก หรือเดินได้นิดหน่อยก็ปวด ปวดบริเวณก้นกบที่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ มีอาการปวดปัสสาวะแสบขัด มีสีขุ่นหรือมีไข้ ร่วมกับอาการปวดหลังบริเวณเอวปวดจนขาหรือเท้ามีอาการชา เคลื่อนไหวอย่างอิสระไม่ได้ เช่นก้มตัวยืดตัวตรง เริ่มกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ค่อยอยู่ หากไม่สามารถหาสาเหตุของอาการปวดหลังได้ และยังมีอาการปวดหลังอย่างต่อเนื่องมายาวนานมากกว่า 6 สัปดาห์ ควรต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจโดยละเอียดหาสาเหตุที่แท้จริง และแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุจะดีที่สุดเลยค่ะ เพราะถึงแม้จะกินยาคลายกล้ามเนื้อ ทายาแก้ปวดภายนอกอาการก็อาจจะไม่ดีขึ้นสืบเนื่องจากไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด คราวนี้เรามาดูเรื่องของยาคลายเส้น หรือยาคลายกล้ามเนื้อกันบ้างนะคะ ยานี้สามารถใช้รักษาอาการปวดกล้ามเนื้อได้ในหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น อาการกล้ามเนื้อหดตัว ภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็ง หรือแข็งตัว หรืออาการปวดกล้ามเนื้อและกระดูก โดยยาคลายเส้นมีหลากหลายชนิดแตกต่างกันออกไป จึงควรเลือกใช้ยาให้ถูกชนิดเพื่อให้สามารถรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยาคลายกล้ามเนื้อเป็นยาที่ต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้นนะคะ แพทย์จะมีการกำหนดปริมาณของยา และระยะเวลาในการใช้ยาแตกต่างกันออกไปในผู้ป่วยแต่ละคน ผู้ป่วยจึงควรใช้ยาตามคำแนะนำของแพทย์ หรือคำแนะนำบนฉลากอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อร่างกายตามมาค่ะสำหรับยาคลายเส้นจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน นั่นคือยาต้านอาการกระตุกของกล้ามเนื้อ และยาต้านอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งจะมีลักษณะในการใช้รักษาโรคที่แตกต่างกันดังนี้ ยาต้านอาการกระตุกของกล้ามเนื้อ ยาคลายเส้นประสาทนี้มักใช้รักษาภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งหรือแข็งตัว ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุ เช่น อาการบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ศีรษะ หรือสมอง ภาวะสมองพิการโรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง ยาต้านอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ ยาคลายเส้นประเภทนี้มักใช้รักษาอาการปวดกล้ามเนื้อและกระดูก รวมถึงกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเยื่อผังผืด เช่น อาการปวดหลังส่วนล่าง หรืออาการกล้ามเนื้อหดเกร็ง การใช้ยาในกลุ่มยาต้านอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ มักใช้เมื่อรักษาด้วยวิธีการอื่นๆไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่ายาในกลุ่มนี้อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ รวมถึงอาจมีความเสี่ยงที่ผู้ป่วยจะเสพติดยาในกลุ่มนี้ได้ด้วยค่ะผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาคลายเส้น ควรต้องปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้ยาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อร่างกาย โดยข้อควรระวังในการใช้ยาที่ผู้ป่วยควรรู้มีดังนี้ค่ะ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับตับ และผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต หรือความผิดปกติของสมองควรปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ยา ยาคลายเส้นบางชนิด เช่นยาคาริโซโพรดอลยาไดอะซิแพมอาจทำให้เกิดการติดยาหรืออาการถอนยาได้ จึงควรใช้ยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ควรหลีกเลี่ยงการขับรถหรือการทำงานกับเครื่องจักรที่เสี่ยงอันตรายหลังจากที่กินยา เพราะตัวยาจะออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง และทำให้เกิดอาการง่วงซึม ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับการกินยา เพราะจะเพิ่มฤทธิ์ในการกดระบบประสาทส่วนกลาง และอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ไม่ควรใช้ยาคลายเส้นร่วมกับยาที่ออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางอื่นๆ เช่นยาแก้ปวดในกลุ่มยาโอปิออยด์หรือยานอนหลับ เพราะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงต่อร่างกายได้ หากว่าลืมกินยาก็ควรต้องรีบกินทันทีที่นึกขึ้นได้ แต่หากใกล้กับเวลากินยาครั้งต่อไป ควรกินยาในครั้งต่อไปทีเดียว ไม่ควรจะกินยาซ้ำสองครั้งค่ะ การใช้ยาคลายเส้นอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงทั่วไปที่ไม่รุนแรง เช่นง่วงซึม เหนื่อยล้า ปากแห้ง วิงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นเร็ว คลื่นไส้ อาเจียน ท้องผูก หรือมีปัญหาในการนอนหลับ ซึ่งหากมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ในขณะที่ใช้ยาคลายเส้น เราควรต้องสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะคะ เพราะบางอาการอาจเป็นผลข้างเคียงของยาที่รุนแรง เช่น หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม มองเห็นไม่ชัด หรืออาจเป็นสัญญาณของการใช้ยาเกินขนาด เช่น ตอบสนองช้า ไม่ค่อยรู้สึกตัว มองเห็นภาพหลอน มีอาการชัก หรือมีการหายใจที่ผิดปกติ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต เราจึงควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับอาการปวดหลังและยาคลายเส้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกลโกงของมิจฉาชีพ ที่ใช้วิธีการส่ง SMS ไปหลอกทำงาน แต่อย่างที่บอกไว้สุดท้ายไม่ได้มีงานให้ทำจริงๆ สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
เหตุการณ์สุดช็อก พาเธอดำดิ่งอยู่กับความเศร้า
No, I'm not ready for this.
แต่ความบังเอิญ
Hughes wanted to make sure you got one of these.
เชื่อมโยงเขามาสู่ชีวิตเธอ
You didn't send me a text.
What text?
You don't think it's crazy to fall for someone like this?
Oh, it might be crazy. Do I know you?
ความรักเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
I like you.
I like you too.
แต่ความสัมพันธ์จะเดินต่อไปเช่นไร
I need to tell you something.
What?
ถ้าเธอได้รู้ความจริงบางอย่าง
I
รักอีกครั้งที่ปลายสาย วันเสาร์ที่ 27 เมษายน 20 นาฬิกาทาง True Film 2 Traditions ช่อง 136 และ 223 ครบสุดทุกความบันเทิง สนุกได้ทั้งครอบครัว สมัครเลย สแกน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ที่เราจะยังคงมาเตือนสารพัดกลโกงของมิจฉาชีพ ที่ใช้หลอกลวงพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินกันไปเป็นจำนวนมาก มิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนหลอกลวงพี่น้องประชาชนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราเองจึงจำเป็นที่จะต้องรู้เท่าทันจะได้ป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อได้นะคะ วันนี้จะพามาติดตามวิธีการที่มิจฉาชีพใช้ในการส่ง SMS ไปหลอกให้ทำงานแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้มีงานให้ทำแถมผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็ต้องสูญเสียเงินด้วย ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ คำพูดใช้หลอกล่อของมิจฉาชีพที่จะส่งข้อความ SMS ชักชวนให้มาทำงานนำมาซึ่งความเสียหาย เสียเงิน เสียโอกาส ซ้ำเติมคนหางานที่กำลังลำบาก วันนี้เราจึงมีวิธีสังเกตข้อความ SMS หลอกลวงชักชวนคนหางานทำมาบอกให้รู้ทันเพื่อป้องกันไม่ให้คุณตกเป็นเหยื่อดังนี้ค่ะ 1. อ้างการรับสมัครคนจำนวน 100 คน 2. อายุ 23-50 ปี ทำหน้าที่ประมวลผลจากบริษัท คำสั่งซื้อจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ 3. เงินเดือน 30,000 ถึง 50,000 บาท และวันละ 1,000 ถึง 5,000 บาท 4. สามารถทำงานที่บ้านได้ 5. งานง่ายใช้เวลา 10-15 นาที 6. เมื่อทำงานเสร็จรับเงินทันที 7. ใช้ช่องทางการติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE แต่มิจฉาชีพจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดของงาน จะให้โอนเงินลงทุนขั้นต่ำ 200 บาท โดยอ้างว่าจะได้กำไรจากยอดเงินฝาก30%สามารถสร้างรายได้ 800 ถึง 1,000 บาทต่อวัน พร้อมทั้งสอนวิธีการลงทะเบียน นอกจากนี้ยังได้นำหนังสือจดทะเบียนบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องมาสวมรอยแอบอ้างด้วย กรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการดูแลคุ้มครองคนหางาน รับเรื่องร้องทุกข์ วินิจฉัยคำร้องทุกข์ และช่วยเหลือคนหางานที่ประสบปัญหาจากการหางานทำในประเทศและต่างประเทศ ตามพระราชบัญญัติจัดหางาน และคุ้มครองคนหางาน ปีพุทธศักราช 2528 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีหลอกลวงคนหางาน โดยใช้ตำแหน่งงานที่ไม่มีอยู่จริง และรายได้ที่สูงหลอกล่อ เพื่อนำไปสู่การลวงให้โอนเงินลงทุนดังกล่าว มีความผิดตามระเบียบกระทรวงแรงงานว่าด้วยการโฆษณาการจัดหางาน การกระทำดังกล่าวยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติจัดหางาน และคุ้มครองคนหางานปีพุทธศักราช 2528 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีหลอกลวงคนหางาน โดยใช้ตำแหน่งงานที่ไม่มีอยู่จริง และรายได้ที่สูงหลอกล่อ เพื่อนำมาสู่การลวงให้โอนเงินลงทุนดังกล่าว มีความผิดตามระเบียบกระทรวงแรงงาน ว่าด้วยการโฆษณาการจัดหางาน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางาน มีความผิดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วิธีการหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคล และการหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ มิจฉาชีพมักจะทำการคัดลอกโลโก้ รูปภาพ หรือแม้กระทั่งคัดลอกเว็บไซต์จากผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลที่น่าเชื่อถือ แล้วตั้งชื่อให้เหมือนหรือคล้ายกันกับของจริง ซึ่งบางครั้งก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอม จากนั้นจะใช้วิธีการโปรโมตต่างๆ เช่นการโฆษณาออนไลน์ต่างๆ การส่ง SMS เป็นต้น เมื่อลูกค้าคลิกลิงก์ก็จะเข้าไปสู่ช่องทางปลอมที่มิจฉาชีพสร้างเอาไว้ พวกมิจฉาชีพมักจะจูงใจด้วยคำโฆษณาที่เหลือเชื่อเกินจริง เช่น ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร อนุมัติง่าย ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที อีกวิธีการหนึ่งคือจะใช้การชวนด้วยโปรโมชั่นที่น่าสนใจ เช่นการแจกของรางวัลดอกเบี้ยพิเศษหรือสิทธิพิเศษที่น่าสนใจ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อแล้ว จะให้ส่งหน้าบัตรประจำตัวประชาชน โดยอ้างว่าต้องนำไปทำเรื่องเอกสารการกู้เงิน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งลูกค้าว่าผ่านการพิจารณาสินเชื่อเรียบร้อยแล้ว ขอให้จ่ายค่าธรรมเนียมโดยการให้โอนเงินผ่านบัญชี เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้กับมิจฉาชีพเรียบร้อยจะถูกบล็อกไม่ให้สามารถติดต่อกลับหาผู้ที่แอบอ้างเป็นตัวแทนสินเชื่อได้อีกเลยค่ะ คราวนี้ลองมาดูกันดีกว่านะคะว่ากลุ่มมิจฉาชีพมีวิธีการหลอกให้ผู้เสียหายหลงเชื่ออย่างไรบ้าง มีการส่งข้อความโดยตรงไปหาประชาชน โดยจะได้รับข้อความชวนเชื่อเกี่ยวกับการให้กู้สินเชื่อส่วนบุคคลพร้อมให้เพิ่มเพื่อน มีการตอบคอมเมนต์บนหน้าเพจที่เป็นทางการหรือเพจจริง ในข้อนี้ประชาชนต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่ารูปโปรไฟล์ที่เข้ามาตอบคอมเมนต์นั้นเป็นของเพจจริงๆหรือไม่ เนื่องจากมิจฉาชีพบางคนอาจจะคัดลอกรูปโปรไฟล์ของเพจจริงมาใช้ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ มิจฉาชีพจะเชิญชวนให้เพิ่มเพื่อนผ่านทางช่องทางไลน์ค่ะ ใช้วิธีดึงดูดใจให้สมัครสินเชื่อโดยโปรโมชั่นเด็ด ถ้าหากประชาชนเผลอกดเพิ่มเพื่อนกับกลุ่มมิจฉาชีพ ก็จะได้รับข้อความชวนให้สมัครสินเชื่อ โดยมีข้อเสนอที่น่าสนใจต่างๆ เช่น ไม่เช็คเครดิตบูโร อนุมัติไว ให้วงเงินสูงเป็นต้น แล้วก็จะดึงดูดใจให้หลงเชื่อด้วยโปรโมชั่นลุ้นทองคำ สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นต้น ลวงข้อมูลส่วนบุคคล หลังจากที่ประชาชนตกหลุมพรางที่มิจฉาชีพวางไว้จะถูกขอร้องให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน และถ่ายรูปสมุดบัญชีที่แสดงหมายเลขบัญชี อ้างว่าเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำเอกสารการกู้เงิน โดยมิจฉาชีพจะมีข้อความแจ้งว่าจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการจัดทำเอกสาร และค่าธรรมเนียมในการส่งเอกสาร พร้อมขอให้โอนเงิน และส่งหลักฐานการโอนเงิน ถ้าหากหลงเชื่อโอนเงินให้แล้ว จะถูกบล็อกบัญชีไลน์และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยค่ะ เมื่อมั่นใจว่าบุคคลที่ท่านกำลังสนทนาด้วย หรือพบเจอเพจปลอมของกลุ่มมิจฉาชีพ แนะนำให้กดปุ่มรายงานทันที พร้อมทั้งบล็อกบัญชีปลอมดังกล่าว เพื่อไม่ให้บัญชีปลอมนั้นส่งข้อความมาถึงเรา หรือพบเห็นโฆษณานั้นอีกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับสายจากแก๊ง call center แล้วปลายสายพูดว่าจำเป็นต้องโอนเงิน ให้เอะใจไว้ก่อนเลยนะคะว่านี่คือมุกมาหลอกโอนเงินของแก๊ง call center แน่ๆเช่น ธนาคารอยากให้โอนเงินมาเพื่ออายัดบัญชี ซึ่งถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ไม่มีทางที่ธนาคารจะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว แล้วที่สำคัญค่ะ ต้องมาพร้อมเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ที่สำคัญต้องมีสติในการสนทนาและระมัดระวัง ห้ามส่งข้อมูลส่วนบุคคลโดยเด็ดขาด ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสแจ้งสายด่วนสอท1441 0 PCT 0818663000 หรือหมายเลขโทรศัพท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 1599 ค่ะ ทราบกลโกงของมิจฉาชีพเหล่านี้แล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการพัฒนาแล้วก็ปรับรูปแบบการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราต้องรู้เท่าทันจะได้ป้องกันตนเองได้นะคะ สิ่งแรกเลยต้องมีสติก่อนแล้วก็ต้องไม่ประมาทด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วล่ะค่ะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตลาดยิ่งเจริญทุ่ม 600 ล้านบาท เปิดโครงการยิ่งเจริญสแควร์ พร้อมจัดบิ๊กอีเวนต์แคมเปญโปรโมชั่นตลอดปี มั่นใจรายได้ปีแรกโต 13% ยิ่งเจริญสแควร์ตั้งอยู่บนทำเลใจกลางย่านสะพานใหม่ เป็น community mall ที่ถูกเนรมิต โดยจัดสรรพื้นที่ในตลาดยิ่งเจริญด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และฟื้นฟูสภาพน้ำในคลองโดยปัจจุบันพบว่าค่า BOD ในน้ำดีขึ้นเป็นลำดับในรูปแบบอาคารผสมผสานร่วมสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความสูงรวม 4 ชั้น พื้นที่กว่า 16,000 ตารางเมตร โดยคาดว่าภายในปี 2567 จะทำรายได้ประมาณ 100 ล้านบาท และสามารถคืนทุนได้ภายใน 8 ปี จากภาพรวมการแข่งขันของธุรกิจในปัจจุบัน ยิ่งเจริญสแควร์จะไม่ทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ community mall ที่คนมาซื้อของและกลับไปเพียงเท่านั้น แต่ตั้งใจทำให้เป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนที่เข้ามาใช้บริการ สามารถพักผ่อนหย่อนใจทำกิจกรรม และใช้เวลาร่วมกันได้ โดยจะศึกษาและพัฒนาบริการให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน และอนาคตเพื่อให้เกิดช่วงเวลา และความรู้สึกที่ดีในขณะที่ใช้บริการ ซึ่งจะนำมาสู่การสร้างสังคมที่มีคุณภาพที่ดีต่อไป